สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง นี่ไม้ประดับ นี่ว่าน ของสวยๆ งามๆ เท่ๆ สับปะรดสี นี่สับปะรดสีทั้งลูกทั้งแม่ ลายยังก็คุมสับปะรดสี โอ้ อันนี้สับปะรดสี เลี้ยงนี่ต้น อันนี้ต้นพลัง อันนี้ธรณีสาร ต้น โอ้ ของงามๆ เว้ย สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาชมสวน ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้สารพัดนึก มีแต่งามๆ ทั้งนั้นเลย กล้วยไม้ มีตะบองเพชร ทุกอย่าง โอ้ บอนก็มีอย่างสวยๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บอนก็มีแต่สวยๆ ทั้งนั้นเลยพ่อแม่พี่น้อง มีแต่งามๆ อันนี้ว่านหางจระเข้ ไม้ประดับที่งามๆ ทั้งนั้นเลย บอน ต้นไม้ ต้นไม้สี ต้นบอน ต้น บ่ค่อยรู้ชื่อคือเขาดิ ก็เลยเจ้า เป็นไม้มงคล ไม้ประดับ ไม้สวยงาม ทั้งในบ้านทั้งเดียว ก็บ่นี่ เอา อ๋อ ยังอยู่ในบ้านทั้งพุ้นอีกเด้ โอ้ ของงามๆ เขาเอาซุกไว้ในหลังบ้าน หน้าบ้านพุ้นเด้อ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิไปรีวิวมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อท่านผู้ชม ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ <laughs> ทุกอย่างทุกชนิด แต่เขาว่าในบ้านเขามีงามๆ เดี๋ยวไปเบิ่งนู่นละ พากันไปเบิ่งกัน โอ้ พี้ก็มีหลาย งามๆ ทั้งนั้นเลย โอ้ ขนุนก็มี บุญนำค้ำชูขนุน ของที่ว่าสวยงาม มีทุกอย่าง ไม้ประดับ บอนขาว โอ้ อันนี้ก็สวยเว้ย โอ้ ทางพุ้นก็สวยงาม เขาปลูกทั้งตั้งต้นแม่ ทั้งเฮ็ด ทั้งคน ท่านผู้ชมแหละ เป็นเพจที่ซื้อไปปลูกซื้อได้เด้อ โอ้ กำลังเพาะไว้กะแยะ โอ้ อันนี้ก็งามเว้ย ดอกนี้ก็งาม สีแดง สีลาย สวยงามไปหมด สวยงาม สวยงาม รู้สึกว่า โอ้ อันนี้ต้น อันนี้ก็เท่เว้ย โอ้ รู้แต่อย่างเดียวคือว่าดอกพุดนี่แหละ โอ้ อันนี้ก็มี อันนี้ก็กล้วยนะ อันนี้เนาะ แต่ว่าบ่ด่างเท่านั้นเนาะ ถ้าด่าง อันนี้มันเขียวอินโดบ่ หรือว่าจั่งใดนี่ ถ้าเป็นแดงอินโดล่ะ เขาขายกันอยู่ที่ว่า 10 ล้านพุ้นเด้ อันนี้มันเขียวอินโดเนาะ เออ อันนี้เขียวอินโด โอ้ อันนี้ก็บอนสี อันนี้ก็สวยงาม โอ้ รู้สึกว่าเท่คัก สองต้นนี้ สับปะรดสง สับปะรดสี โอ้ มีหลากหลาย อันนี้ก็ฮ้องหยัง สาลิกาลิ้นทองเดี๋ยวนี้ แม่นบ่ แม่นสาลิกาลิ้นทองบ่
หัวใจเศรษฐี
อ๋อ หัวใจเศรษฐี บ่ค่อยนั่นเว้ย โอ้ อันนี้ว่าน อันนี้ว่านหยังเนี่ย จะบอกว่าว่านดอกทองเด้ อ๋อ เอา ตอนนี้มีรถหลัวผ่าน รบกวนหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ รบกวนท่านผู้ชมแด่ เออ มีเหตุฉุกเฉินข้างนอก มีเหตุฉุกเฉินข้างนอก พอดีมีรถหวอมา มันบ่เป็นธรรมชาติ ก็อย่าว่าเด้อ ขออภัยเถอะพี่น้องเอ้ย กำลังโพสต์อยู่ดีๆ รถหวอมา บ่รู้ว่าเปิดไปเฮ็ดหยัง บ่ไปเก็บตัวเอง หรือว่าไปเก็บเพก็บ่จักเด้อ พ่อแม่พี่น้องก็อย่าถือสา โอ้ อันนี้ก็งาม โอ้ มีแต่อย่างงามๆ ทั้งนั้นเลย มันเพสิมาซื้อไปปลูกไปหยังก็มาซื้อได้เด้อ มาติดต่อได้ อันนี้เขาฮ้องร้านหยังก่อนเนี่ย
อุทุมพรต้นไม้
เออ อุทุมพรต้นไม้ ไม้ประดับ ไม้ดอก ไม้กินได้ ไม้สวยหลากสากสี หลากสี
ใหญ่ๆ ตรงนี้
เออ หลากสี แล้วก็มี อันนี้ธรณีสาร ตัวมันเพต้องธรณีสารจั่งใดก็มาเอาไปพรมน้ำมนต์ได้เด้อ ธรณีสาร เออ แม่คนไทยก็บ้า พอดีเจอยอก็เลยบ้ายอไปหน่อยนึง เออ อันนี้ตะบองเพชร อันนี้ลายๆ อันนี้ฮ้องต้นหยังกว่านี้
มังกร
อันนี้ลิ้นมังกรเด้อันนี้ เออ
มังกร แล้วก็มังกร แล้วก็ครีบ แล้วก็ปลาวาฬ
โอ้ หลากหลาย หลากหลาย เท่ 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 โอ้ อันนี้เขาว่า อันนี้ครีบปลาวาฬเด้อ อันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ท่านผู้ชม เออ ครีบปลาวาฬ รู้สึกว่านี่ ถ้าแม่นเฮาก็ลิ้นจระเข้ เพราะว่าลิ้นจระเข้บ่มี เขาเลยฮ้องครีบปลาวาฬเด้อพ่อแม่พี่น้อง เออ อันนี้แต่ก่อนนี่เขาฮ้องตะบองยักษ์ ก็เลยเป็นฮ้องว่าตะบองเพชร เป็นไม้สวยงาม
ตาย หูกระต่าย
เออ หูกระต่าย พ่อแม่พี่น้อง โอ้ งาม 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 อันนั้นก็ โอ้ย อันนั้นบอน อันนั้นเผือกน้ำหรือบอนหั่น บอน บอนกิน
บอนกินได้
บอนกินได้ อ๋อ ฮ้องนางหวานเนี่ยนะ
นางหวาน
นางหวาน นางคันอยู่บ่ อยู่ อยู่แต่ข่อย หวานจ้อยอยู่ผู้เดียว <laughs> เออ เท่หลายๆ เลย มันเพจต้องการต้นไม้มาปลูก มาชมมาเลือกซื้อกันได้เด้อ ที่ซอยโป่งเอือด ซอย 1 อันนี้ซอย อันนี้ถนนห้องตั้งคือถนนสี่แยกโป่งเอือด ที่จะไปทุ่งแฝก พ่อแม่พี่น้องแวะมาชมกันได้ มีไม้หลากสี ทับทิมก็มี ทับทิมสยาม อันนี้ทับทิมนอก ทับทิมหน่วยใหญ่บ่อันนี้ เออ ใหญ่ก็กระปะ <laughs> เออ โห ถ้าบ้านพุ่นมีดาวกระจายเว้ย โอเค ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ปิดคลิปไว้แค่นี้ก็แล้วกันเด้อ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อสร้างคลิปใหม่ๆ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ